วันนี้ร่วมเชียร์ศึกสามเส้าโตโยต้าเอฟซีกันทรลักษ์ เริ่ม สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป
สวัสดีครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สนาม ขุนหาญอารีนานะครับเป็นสนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับวันนี้ก็มีแมตช์พิเศษนะครับแมตช์พิเศษแมตช์กระชับมิตรนะครับสามเส้านะครับระหว่างไอ ระหว่างโตโยต้า เอฟ ซี นะครับแล้วก็ราชาพยัคฆ์นะครับแล้วก็อีกทีมหนึ่งจะไม่ได้เดี๋ยวลงลงใน ลงในช่องให้ดูนะครับผมแล้วเรามารับชมบรรยากาศนะครับทีมเราลง quarter ต่อไปต่อจากทีมนี้เขาเล่นกันครับ นี่ก็กัปตันทีมนะครับ
ครับผม
ไอ้นักเตะ academy ของ
โตโยต้า
บ้านน้องเป็ดครับ <laughs> โตโยต้าครับเป็นไงครับวันนี้
<laughs> มาตรฐานครับมาตรฐาน
มีแผนยังไงบ้างครับ
วันนี้ก็เตรียมเกมรุกกับเกมรับมาอย่างดีครับผมนัดนี้ก็เต็มที่แน่นอนครับฟิตแน่นอน
ครับวันนี้คาดว่าจะยิงกี่ลูกครับผม
เอาวันนี้ก็สองลูกเบาๆพอครับผมวันนี้
เบาๆนะครับ
ครับผมสองลูกเบาๆ
ครับครับผมเดี๋ยวหลังเกมเรามาสอบถามอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผมได้
นี่เอ้ย ปั๊บดิ อินเนต้าแห่งบ้านน้องเป็ดครับของเรานะครับวันนี้ วันนี้จะยิงกี่ลูกดีครับ
น่าจะไม่ต่ำกว่าห้าครับผม
อย่าเดินเข้ามาใกล้ กี่ลูกครับวันนี้
<laughs> น่าจะไม่ต่ำกว่าห้าครับผมวันนี้
จริงๆนะครับ
ครับผมตั้งเป้าไว้แล้ว
ครับผม ตั้งเป้าไว้แล้วเดี๋ยวหลังเกมเรามาสัมภาษณ์กันใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ครับเล่นหน้าโกตัวเองนะครับยิงประตูตัวเองครับผม <laughs>
เอาครับ
เริ่มเกมกันมาเป็นฝ่ายโตโยต้านะครับที่อาศัย น้ำหนักเยอะกว่านะครับคุมเกมด้านบนนะครับ คุมเกมด้านบนอัด pressing สูงครับจังหวะนี้เมสซี่เจตัดบอลได้นะครับยิงจากชิปข้ามหัวผู้รักษาประตูเข้าไปเลยครับโอ้โหลูกนี้สวยสดงดงามครับ โอ้โหไม่คิดไม่ฝันนะครับลูกผู้รักษาประตูนะครับออกมานิดเดียว งัดข้ามหัวขึ้นไปเลยครับผมทำให้โตโยต้าขึ้นนำไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับดูภาพช้าอีกครั้งนะครับตัดบอลได้จากครึ่งสนามไปแล้วครับไปแล้ว ใช้ความ ชิปความหัว เข้าไปเลยครับใช้ความอ้วนให้เป็นเกิดประโยชน์ครับโอ้โหเข้าแล้วครับขึ้นนำแล้วครับ ลูกนี้สวยมากครับเบอร์คาร์เลยครับลูกนี้ระดับลุยส์โซเลสเขายิงกันเลยนะครับโอ้โหสุดยอดครับ เริ่มเกมเคาน์เตอร์ที่สองนะครับ เจอกับทีมราชาพยัคฆ์ครับ เป็นเคาน์เตอร์ที่สองติดต่อกันที่ที่ที่ลงเล่นนะครับของทีมโตโยต้า เอฟ ซี นะครับ จังหวะนี้เริ่มเกมมา นุกูตัดบอลได้ครับจังหวะนี้กระชากครึ่งสนามมาคนเดียวครับ มีเมสซี่เจขอนุกูลไม่ให้ครับยิงเข้าไปเลยครับลูกนี้โอ้โหนุกูลซัดเองเข้าไปเลยครับคมมากครับอินเนต้าแห่งบ้านนกเป็ดครับดูภาพช้านะครับภาพช้าจังหวะนี้กระชากมาคนเดียวแล้วครับนุกูลมีความเร็วครับมีความเร็วครับ ตัดสินใจก้มหน้าเมสซี่เจขอไม่ยังไงครับยิงเองเลยครับโอ้โหคมมากครับอินเนต้าแห่งบ้านนกเป็ดครับ ลูกนี้สวยสดงดงามอีกหนึ่งลูกครับผม
เป็นไงบ้างครับหมดไปสอง quarter ครับเสมอทั้งสองครับ เป็นไงบ้างครับ
ลูกเกม ลูกเกมกำลังโอเคครับ เคาน์เตอร์ที่สอง
ยิงหรือยังครับตอนนี้ยิงหรือยัง
ยิงยิงไปแล้วหนึ่งลูกครับ
ยิงแล้วลูก
นี่ครับหนึ่งลูกครับ
สุดยอดครับอินเนต้าแห่งบ้านหนองเป็ด
สุดยอดครับ
เป็นไงบ้างครับตอนนี้ทำไม เหงื่อออกหรืออยากตายครับ
โอ้ เหนื่อยมากเลยครับวันนี้ แต่ทีมเราเล่นได้ดี
ครับผม
ก็วิ่งช่วยกันทุกคนครับ
สุดยอดครับขอบคุณมากครับ
ดีครับดีครับดีครับ
ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับวันนี้
ได้กำลังนะครับ
ครับครับ
ครับผมโอเคครับ
ครับผม
ครับเคาน์เตอร์ที่สามโตโยต้ากันทรลักษ์ก็เอาชนะ ทีมขวัญชัยไก่สดไปในสกอร์อยู่ที่ สามประตูต่อสองครับผม สุดยอดมากครับ
ครับวันนี้ก็ จบ quarter ที่สามโตโยต้า เอฟ ซี ก็นำขึ้นนำนะครับสามประตูต่อสอง วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับบรรยากาศหลังเกมครับผม ได้กำลังมาครับหมดตั้งแต่ สิบนาทีแรกครับแต่ยิงเข้าหนึ่งลูกครับผม ก็ยังไงก็ฝากติดตามช่อง YouTube จอเจเจเจฟาร์มนะครับวันนี้ก็ได้กำลังครับนานๆทีออกกำลังกายครับ